เขาถอดใจจากคุณหรือยังนะคะ มาดูมาดูกันนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึง เขาถอดใจจากคุณหรือยังคะ เขาคนนั้นนอนไม่หลับนะคะ คุณคิดเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะนะคะ กลางคืนเป็นอะไรที่แบบทำให้เขานะคะ ว้าวุ่นใจค่ะคุณ หรือไม่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่นอนดึกหลับยากนะคะ คุณคะ อืม มาดูสิคะ เขาถอดใจจากคุณหรือยังคะ คุณคะ คุณทำให้เขาคิดถึง คุณทำให้เขาเศร้านะคะ คุณทำให้เขาน่ะ มีความกังวลในเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณ คุณทำให้เขาคิดถึงมากๆนะคะ สามเหรียญขึ้นมานะคะ เขาค่อนข้างนะคะ คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอยู่นะคะ สามเหรียญคุณขาเป็นความสัมพันธ์ที่ เจ็บปวดมากค่ะคุณ ตอนนี้เขาอาจรู้สึกเจ็บ รู้สึกผิด รู้สึกคิดถึงคุณนะคะ คุณคะ เขาคนนี้นะคะอาจจะนะคะ เหมือนกับไม่ได้สนใจอะไรในตัวของคุณ เขาอาจจะมุ่งนะคะไปทำงานไปเรียนของเขานะ แต่ King of Wands นะคะ หัวใจของเขานะคะ ยังรุ่มร้อน ยัง ยังคิดเรื่องราวของคุณอยู่ ไม่หยุดคิดนะคะคุณ The Magician คนนี้ก็สายมูเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะขอนะคะ ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขานะคะ คุณ คนนี้น่าจะไปมูนะคะ หรือไม่ขออธิษฐานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ กลางคืนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากๆค่ะ คุณคะ เขาอาจจะนิ่งนะคะ คุณนิ่งมากค่ะ คุณ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันทำให้เขาสะเทือนอกสะเทือนใจนะคะ คุณคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะจบกันแบบกระทันหันนะคะ Tower ขึ้นมาค่ะ อืม ที่จริง ตัวของเขาเองดูนิ่งนะคะ แต่ใจของเขาร้อนรุ่มกระวนกระวายนะคะคุณ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาคนนี้รักคุณนะคะ สองถ้วยขึ้นมาค่ะ คนนี้ยังรักคุณอยู่ค่ะ เขายังไม่ถอดใจถอนใจไปจากคุณนะคะ ดูเขาจะนิ่ง ดูเขาจะเงียบนะคะ แต่ความในใจของเขา ความรู้สึกของเขามีคุณอยู่ตรงนั้นล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณคะ คุณได้ใจเขาไปแล้วนะคะ คุณคะ เออ คุณ คุณดูสิ คุณพิชิตใจเขาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เขายังไม่ถอนใจจากคุณนะคะ เป็นความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจของเขาค่ะ